สดชื่นกับน้ำผึ้งเฮียคามิสึแท้โออิชิฮันนี่เลมอนและใหม่โออิชิฮันนี่เลมอนคูณ2รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าคิวบิกสีสันใหม่ สไตล์ก็ใช่ คันไหนก็โดน
เฮ้ย อุ้ย จะไปไหนอ่ะ
อ่า
ไปเถอะ กูไม่บอกพี่กู๊ดหรอก ดึกแล้ว ระวังตัวด้วยแล้วกัน
ขอบคุณครับ เชี่ย ยังไม่หายเศร้าอีกเหรอเนี่ย
เฮ้ย มาอารมณ์ไหนเนี่ย
อารมณ์จริงจังว่ะ ปีนี้กูตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่ากูจะต้องชนะ The Greatest ให้ได้ ดังนั้นกูจะต้องได้สายดำเพื่ออัพคะแนนวิชากีฬา ถ้าคะแนนกูผ่านเนี่ยนะกูว่าฉลุย
ทำไมปีนี้มาแปลกวะ
กูมีพรอยากขอม้ายูนิคอร์นอะ
มึงจะขออะไร
กูไม่บอก ที่มึงยังไม่บอกกูเลยไอ้ฝรั่ง มึงชนะมาหลายปีแล้วอะปีนี้กูขอนะ เฮ้ย ว่าไงสิทธิ์ข้า
เห็นพี่คุยกันอยู่อะครับ ผมเลยไม่อยากเข้าไปกวน
โอเค เดี๋ยวไฟมอดไปก่อนแล้วกันนะครับคุณแตงโม แล้วได้สายดำเมื่อไหร่อ่ะมันดวลกับผมนะ
มึงเตรียมตัวโดนกูทุ่มได้เลย
พี่เบียร์เอาน้ำไหมครับ
นั่งรอไปก่อนนะสิทธิ์ข้า
สิทธิ์หรือเบกันแน่เนี่ยพี่ใช้งานขนาดเนี้ย แล้วเมื่อไหร่พี่จะเปิดจดหมายซองที่สอง